ประทะสุพอลไดมอนด์เลดี้ เทสโก้โลตัส
เดี๋ยวก่อนจะกินข้าว
จะกินข้าวนะฮะรู้สึกว่าคุณปริมกำลังทำครัวอยู่นะฮะ
พี่ครับพี่พี่ครับ
อยู่นี่ฮะ
พี่บอยฮะ
เดี๋ยวกินข้าวผมมีงานให้พี่เช็คหน่อยครับพี่
ต้องมีเช็ค
ส่งงานส่งงานส่งงานเช็คเช็ค
อะไรเลยเนี่ย
นี่นี่ผม
เป็นซีรีส์ลับที่ลูกสาวสองคนทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณบอยครับไม่รู้ว่าดูแล้วคุณบอยจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ดูด้วยนะคะ
ได้เลยครับช่วงระหว่างนี้ผมขอไปไหว้พระก่อนนะฮะ
เอาสวัสดีพี่ปริมอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับ
พี่ปริมครับ
สวัสดีค่ะ มาขอดูงานด้วยเลย
เฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้
หยุดหยุดหยุดเข้าใจไหม
ผ่านเส้นทางทอด
ทอดยาวผ่านน้ำผ่านฝน ได้เจอเจอผู้คน เป็นร้อยเป็นพัน
แต่คือเธอ
เธอผู้เดียว
ที่ใจฉันต้อง
ต้องการ
ฝาก
ชีวิตของฉัน จากนี้เรื่อยไป
ไม่มีใครสักคน ที่
เหมือนกับเธอ
ถ้าไม่ได้พบเธอคงไม่มีวันรักใคร และโชคดีเหลือเกินที่เธอนั้นเต็มใจ พร้อมจะเคียงข้าง
ไป
จับมือร่วมทาง บอกอีกทีได้ไหม ว่าเธอกับฉัน จะเป็นของกัน
และกัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง บอกอีกทีว่ารัก รักกันได้ไหมอีกครั้ง ให้ฉันได้ฟังอีกครั้ง ได้ไหม อยากฟัง
ฟังว่าเรารักกัน
หมด
หมดหัวใจ รักคุณพ่อค่ะ อยากให้คุณพ่อทำงานน้อยๆเพราะว่าคุณพ่อกลับมาดึกบางวันก็ตอนเช้า อยากกอดคุณพ่อ
บอกทีได้ไหม ว่าเธอกับฉัน จะเป็นของกัน
และกัน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
แน่
รอดนะฮะรอดนะครับพี่
โอเคครับ
ดราม่าครับดราม่าครับ
บ้านนี้นี่รักจริงๆอะ
มีหน้าล่ะ วันก่อนนี้เขาบอกว่าอะไรนะ มีเซอร์ไพรส์เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงเพลงที่เอ่อไม่มีที่ไหนเป็นเพลงในวันแต่งงาน
อะไรฮะ
พี่บอยร้อง
พี่บอยร้อง
ร้องอัดเสียงร้องอัดเสียงไปแล้วเปิดเป็น วี ที อาร์ ในวันแต่งงาน
อ๋อ
แล้วก็อยู่บนเวทีแล้วเซอร์ไพรส์เขา
โอ้
ตอนนั้น
โรแมนติกเหมือนกันนะ
ตอนนั้นเขาก็น้ำตาไหลใช้อันเดียวกันกลับมา
น้ำตาไหล
เอาครับผมหายเครียดแล้วเริ่มกินข้าวกันดีกว่า
ข้าวทานข้าวครับ
น่าจะได้คุยกันไปด้วยเนาะไปดู
อันนี้อันนี้เมนูคือ
มีอะไรบ้างคะ
ข้าวมันไก่แต่ไม่มีข้าวฮะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยวมันไก่ครับ
มดดำหิวไหมฮะ
ทำไมฮะ
นี่เรามีเกี๊ยวซ่าด้วยกินรองท้องก่อนไหม
โอ้
มาเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้
โอเคมามามาโอเค
เดี๋ยวนี้เขาใส่ไมโครเวฟก็กินได้เลยไม่ต้องไปทอดแล้ว
ใช่ใช่
ตอนที่พี่พิมจีบพี่บอยอย่างเงี้ยเคยได้กิตติศัพท์ของพี่บอยว่าเขาโหดว่านักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเคย
เหมือนลูกระเบิดเหมือนลูกระเบิด
แล้วกลัวไหมอะพี่
ก็รู้จักเขาตั้งแต่ตอนอยู่แกรมมี่ค่ะก็ก็ก็ได้ยินอยู่แล้ว
เคยเจอไหมฮะเคยเจอไหมฮะ
ตอนนี้
ก็ไม่
หรือพี่บอยกลัว
ไม่เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ดู
แต่พี่ปิมก็เป็นคนที่น่าดุ
พี่ปิมมาดุ
เออ
หลายคนบอก
ว่าหน้าดุบอกว่าหน้าพี่ปิมดุกว่าพี่บอยอีกอุ้ยแต่ระวังค่ะระวัง
ดุพี่ดุมาก
ใช่
หลายคนบอกว่าดุมาก
ดุจริงเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวร้อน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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรอะไรอะไร
อันนี้ก็อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าอย่างไรก็ย้อนกลับไปว่าพี่บอยเคยโดนพี่ปริมดุไหม
เคยไหมฮะเคยไหมฮะ
อ๋อเป็นประจำครับ
ประจำเลย
นี่ถามพี่บอยก่อนว่าโดนพี่ปริมดุส่วนมากเรื่องอะไรอะคะ
ฮะเขาเขาไม่ดุครับเขาเขาเขาจะดุคนละแบบกับผม
ค่ะ
ของผมถ้าผมระเบิดลงเขาจะเงียบนะ
อืม
ถ้าสนใจอยากได้สูตรในรายการเข้าไปขอกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โยซี่บิสโต หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
สมัยก่อนเขาบอกว่าคุณบอยเนี่ยเคยจะพยายามเอาใจภรรยาด้วยการไปซื้อเสื้อผ้าเมืองนอกซื้ออะไรอย่างนี้
อันนี้หาพี่บอยซื้อให้เหรอครับ
จริงเหรอ จริงเหรอ
คุณไปเอาอะไรมาเนี่ยคุณไปเอาอะไรมา
ใช่ไหมฮะนี่ป่ะ
คิดว่าไม่ใช่นะ
ผมไม่ซื้ออย่างนี้หรอก
มาที่จริงคืออันนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไหนไหนเดี๋ยวดูดิ
มันแหววไหมเข้ากับหน้าพี่ไหม
อันนี้คือตัวที่พี่บอยซื้อให้พี่ปริมแล้วพี่ปริมก็ไม่ชอบ
อะไรประมาณนั้น
พี่บอย
เขาอาจจะพยายามบอกว่าขอให้ภรรยาหวานหน่อย
แล้วพอชุดนี้แหละครับเลยทำให้พี่บอยไม่ซื้อเสื้อผ้าให้ให้พี่ปริมอีกเลย
จริงเหรอ
พี่บอยจำได้ไหมครับว่าสถานที่ที่เจอกันครั้งแรกเลยกับคุณปริมเนี่ยที่ไหน
เจอกันครั้งแรกจริงๆอะไม่รู้เขาบอกว่าเคยเจอกันก่อนหน้านั้นแล้วตอนสมัยเด็ก
เดี๋ยวเรามีภาพเรามีภาพมาให้ชม
ส่งมาแต่ละอย่างเสียของผมทั้งนั้นพี่ครับ
ยังไงครับ
ตั้งแต่เช็คเทปครั้งที่แล้วนะฮะเทปใหม่ครับพี่ครับ
Slowly, gently, night unfurls its splendor. Must Sense it, tremulous and tender. Turn your face away from the garish light of day. Turn your thoughts away from cold unfeeling.
ขอดูก่อน
งานงานนั้นคุณปริมรู้สึกจะเต้นด้วยจะเต้นบัลเล่ต์หรือเต้นอะไรสักอย่าง
คุณปริมเขาเต้นเต้นรำ
เต้นรำเลยใช่ไหมฮะ
คุณปริมเขาเต้นรำเขาเต้นรำเอ่อเอ่อมันเป็นงานแบบงานงานกุศลน่ะ
ฮะอยู่ในงานเดียวกันแต่ไม่เจอกัน
คือเป็นได้ยินคนร้องเพลงแล้วแบบ
ได้ยินเพลงเพลงนี้เพลงเมื่อกี้เลยใช่ไหมฮะ
เพลงเมื่อกี้แล้วก็แบบว่าชอบนะคะคือชอบเพลงนี้อยู่ก่อนแล้วเราก็วิ่งมาดูว่าใครร้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ
อืม
อันนี้ไม่เคยรู้
เอามาดูเอามาดูใหม่เอามาดูใหม่เอามาดูใหม่
จริง
เจอจริงๆที่ตึกแกรมมี่เขาเป็นเลขาคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมเราก็ขึ้นไปรอประชุมระหว่างรอประชุมแล้วก็ก็นั่งตรงข้ามกับโต๊ะเขาเหลือบมองประมาณนั้นแหละ
เอาละครับแน่นอนนะฮะอีกหนึ่งละครเวทีที่เรียกว่า เป็นละครเวทีที่คนรอคอยเยอะที่สุดก็คือหงส์เหนือมังกรหลายๆคนอาจจะมองไม่ออกว่าเอ๊ะหงส์เหนือมังกรเนี่ยเคยคุ้นเคยกับ
ละคร
แล้วคราวนี้มาเป็น The Musical เนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าขอคุยกับนักแสดงแล้วก็
พี่บอยด้วยที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าแบงค์วงแคสตายไปแล้วอ่าตายยังไงไม่รู้นะไม่รู้เขาบอกผมเองเลยเขาบอกเองว่าแบงค์วงแคสตายไปแล้วอ่าโอเคเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมพบกับหงส์เหนือมังกรในตีท้ายครัวครับ
ฉัน ต้องสูญเสียเท่าไร จบสิ้นไปเสียที
อยู่กันคนละภพ เหตุใดหนอจึงได้พบสบตา
ตีท้ายครัว